ล่าสุดกิ๊กมยุริญหลังหาย สองร้อยยี่สิบเจ็ด วันเจอประเทศเพื่อนบ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นก็คือกิ๊กมยุริญปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี เป็นนักแสดงชาวไทย เธอมีผลงานการแสดงตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ส่วนใหญ่รับบทเป็นนางร้ายในระยะแรกๆ และรับบทเป็นเพื่อนนางเอกในระยะต่อมา จากนั้นจึงเริ่มผันมารับบทดีสลับไปด้วย ซึ่งก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะบทในซิทคอมเรื่องเป็นต่อทำให้เป็นที่จดจำของคนดูส่วนใหญ่ ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระที่ได้รับการยอมรับด้านฝีมือการแสดง และมีผลงานแสดงออกมาหลากหลายบท ทั้งนี้หลังจากที่ไม่ค่อยเห็นเธอในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ โดยเธอเองก็ได้ออกมาเปิดใจเรื่องราวดังกล่าวที่เธอหายหน้าไป เธอได้ตัดสินใจไปบวช สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัน หรือประมาณ เจ็ด เดือนที่ประเทศพม่า และตอนนี้สาวกิ๊กก็ได้สึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่าเราได้อยู่กับตัวเอง จริงๆเป็นเหมือนนักบวชจริงๆ ไม่ได้ติดต่อใครเลย ขึ้นลาตายกับคุณพ่อ คุณแม่ตั้งแต่ก่อนไปแล้ว คือครั้งนี้กลับมาไม่รู้จะได้เจอกันอีกไหม ครั้งนี้ก็ขอไปปฏิบัติให้เต็มที่ แม่ก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะว่าน้องสาวกิ๊กบวชเป็นแม่ชีถาวรแล้ว กิ๊กบวชเป็นแม่ชีชั่วคราว คุณแม่ก็กลัวกิ๊กจะบวชไม่สึก แต่เราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงกิ๊กก็สึก นอกจากนี้เธอยังเปิดใจว่ามีพี่ชายที่เธอปลื้มมากเป็นคนในวงการบันเทิงอีกด้วย โดยพูดถึงชายในสเปคที่ตนแอบชื่นชอบและปลื้มมานานแสนนานหลังจากที่โดนเพื่อนสนิทอย่างทงทงมกจกออกมาพูดแบบหมดเปลือกจนต้องออกมายอมรับว่าชอบและปลื้มหนุ่มคนนี้มานานแล้ว แถมผู้ชายคนนี้เพิ่งจะสละโสดไปหมาดๆทำเอาทางด้านกิ๊กมยุริญนั้นออกอาการอาย เรียกได้ว่าแม้ว่าเธอจะเคยพูดว่าชีวิตนี้ไม่แสวงหาการมีคู่ แต่ความรักก็สวยงามและสามารถเกิดขึ้นได้เสมอนั่นเอง